สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสุหม่องสุบ่อนครับมื้อนี้กับช่วงบรรยากาศเช้าๆครับก่อนไปเฮ็ดงานพี่น้องมาครับพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันพี่น้องมื้อนี้ได้เป็นตำแจ่วต้มข่าอ่อนพี่น้องนี่ต้มข่าอ่อนตำแจ่วครับแล้วก็ได้เป็นปลาเข็งแม่ไข่พี่น้องนี่ปลาเข็งแม่ไข่อันนี้ต้มเอาพี่น้องต้มใส่น้ำปลาแดกคือยังต้มป่นแหละพี่น้องแบบเดียวกันเลยครับพี่น้องนี่เบิ่งข่าอ่อนงามๆเลยข่าอ่อนจากสวนพี่น้องนี่หัวใหญ่ๆหัวขาวๆเลยครับแล้วก็แจ่วแจ่วบองครับแจ่วพริกสดพี่น้องนี่เบิ่งแจ่วโอ้แล้วก็ปลาเข็งพี่น้องนี่ปลาเข็งต้มแบบเดียวกันครับก็ต้มป่นเบิ่งไข่ปลาเข็งนาพี่น้องปลาเข็งนาปลาเข็งบ่แม่นปลาเข็งเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อมาครับพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันครับพี่น้องก่อนไปเฮ็ดงานครับพี่น้องนั่งกินข้าวอย่างนี้บรรยากาศเช้าๆครับบรรยากาศอยู่ครัวอยู่สวนพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องชมบรรยากาศช่วงเช้าๆครับนี่แดดกำลังเปรี้ยงๆครับพี่น้องมื้อนี้ร้อนแท้ครับพี่น้องนี่แดดบรรยากาศดีดีครับกินข้าวอยู่หน้าบ้านพี่น้อง
ว่าหยัง
เอาพี่น้องคุยแก้วพี่น้องคุยแก้วแก้วตำเองครับบ่ต้องเกรงใจผู้ใดทั้งสิ้นครับพี่น้องนี่แจ่วเผ็ดเป็นเผ็ดครับแซ่บเป็นแซ่บพี่น้องนี่แจ่วพริกดิบย่างหอมๆเลยพี่น้องเอานี่ใส่ข่าอ่อนลงไปพี่น้องตามด้วยข่าอ่อนพี่น้องนี่ขาวๆจั๊วะๆเลยครับพี่น้องขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะพี่น้องเบิ่งเป็นตากินเป็นตากินพี่น้องข่าแหมเนี่ยผมมักแบบจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องต้มข่าอ่อนแบบบ้านๆอาหารบ้านๆอาหารแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆเรานี่ล่ะพี่น้องนี่กินง่ายๆพี่น้อง ต้มข่าอ่อนกับแจ่วพริกดิบมันก็เข้ากันซั้นแหล้วพี่น้องบัดนี้ ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี สู่หม่องสู่บ่อนครับพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้กันครับพี่น้อง เข้ามาชมคลิปอยู่ประจำครับพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาก้ำกายพี่น้อง ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นครับ นอนตื่นให้ได้เงินแสนครับ โชคดีมีชัยครับ โชคชัยก็สิมีงัวแล้วครับพี่น้อง มา สวัสดีครับ